สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ เปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 5 ต้นไม้มงคลที่ทุกบ้านต้องปลูกเพื่อเสริมโชคลาภจะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 1. ต้นมะขาม ต้นมะขามนั้นนะคะก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดกลางเป็นจนถึงขนาดใหญ่ลำต้นนะคะก็ขรุขระมีสีน้ำตาลใบก็จะมีขนาดเล็กปลายใบโค้งมนออกตามก้านใบเรียงเป็นคู่กันผลของเขานะคะก็จะเป็นฝักสีน้ำตาลโค้งยาวค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะด้วยชื่อของต้นไม้ที่บ่งบอกถึงความน่าเกรงขาม คนไทยสมัยโบราณท่านจึงมีความเชื่อกันว่าการได้ปลูกต้นมะขามไว้ในบริเวณบ้านจะช่วยทำให้คนที่อยู่อาศัยมีอำนาจบารมีที่น่าเกรงขามขึ้นคนทั่วไปนั้นจะให้ความเคารพความเกรงใจ อีกทั้งนะคะยังช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้าบ้านได้ตามความเชื่อค่ะการปลูกต้นมะขามให้เกิดความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์นั้นนะคะก็เชื่อกันว่าให้ปลูกในวันเสาร์และวันอาทิตย์ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกของบ้านแล้วควรปลูกด้วยผู้ที่อาวุโสในบ้านตามความเชื่อค่ะ 2. ต้นมะยม ต้นมะยมนะคะก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีลำต้นและกิ่งก้านนะคะมีผิวขรุขระสีน้ำตาลเข้มใบก็จะมีสีเขียวอ่อนเป็นแบบเรียงสลับคล้ายใบมะขามมีผลกลมแป้นสีเหลืองสีเขียวอ่อนจะมีรสเปรี้ยวค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะต้นมะยมถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลบอกถึงความนิยมชมชอบคนไทยสมัยโบราณท่านจะมีความเชื่อกันว่าถ้าได้ปลูกต้นมะยมไว้ในบริเวณบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกทั้งนะคะยังมีความเชื่อว่ามะยมสามารถช่วยให้บ้านพ้นเคราะห์จากสิ่งไม่ดีได้อีกด้วย การปลูกต้นมะยมให้เกิดความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์นั้นนะคะก็เชื่อกันว่าให้ปลูกในวันเสาร์ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกของบ้านตามความเชื่อค่ะ 3. ต้นพยุง ต้นพยุงนะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ลำต้นเรียบร่อนเป็นแผ่นบางๆมีสีเทา ออกใบคล้ายกับขนนก มีสีเขียว สีเขียวปนเหลือง ดอกของเขานะคะจะมีขนาดเล็ก มีสีขาวค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ต้นพยุงเป็นหนึ่งในไม้มหามงคล ที่คนไทยสมัยโบราณท่านมีความเชื่อกันว่าถ้าได้ปลูกไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยเสริมสิริมงคล นานับประการให้กับผู้ที่อยู่อาศัย ช่วยให้มีอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ จะช่วยพยุงฐานะทางการเงินของบ้าน ไม่ให้ตกต่ำขัดสนแต่อย่างใดตามความเชื่อค่ะ การปลูกต้นพยุงให้เกิดความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็เชื่อกันว่าให้ปลูกต้นพยุงในวันเสาร์และปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน ควรให้สุภาพบุรุษเป็นผู้ลงมือปลูกค่ะ 4. ต้นขนุน ต้นขนุนนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ลำต้นจะมีผิวเรียบสีน้ำตาลปนเทา ออกผลบริเวณลำต้นหรือโคนต้นเป็นใหญ่ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ด้วยชื่อที่ไปคล้องกับคำว่าหนุน สนับสนุน คนไทยสมัยโบราณท่านจะมีความเชื่อกันว่า ถ้าปลูกต้นขนุนไว้ในบริเวณบ้าน จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่อยู่อาศัย ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือหลายๆด้าน ให้สำเร็จลงได้ด้วยดี อีกทั้งนะคะยังช่วยเสริมให้การเงิน หรือความเป็นอยู่ ได้รับการหนุนนำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามความเชื่อค่ะ การปลูกต้นขนุนให้เกิดความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็เชื่อกันว่าให้ปลูกในวันจันทร์ หรือวันพฤหัสบดี และปลูกไว้นะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน ตามความเชื่อค่ะ 5. ต้นกล้วย กล้วยนะคะ เป็นพืชล้มลุก เป็นไม้ผล ลำต้นเกิดจากกาบหุ้มซ้อนกัน ใบเป็นใบเดี่ยว เกิดกระจายตรงส่วนปลายของลำต้น เวียนสลับซ้ายขวา ต่างระนาบกัน ก้านใบยาว แผ่นใบกว้าง ใบของเขาจะมีสีเขียว ด้านล่างก็จะมีไข่นวลหรือแป้งปกคลุม มีดอกห้อยลงมา เรียกว่าหัวปลี ช่อดอกนะคะ เมื่อเจริญก็จะกลายเป็นผล ผลจะประกอบกันเป็นหวีกล้วย หลายหวีรวมกันนะคะ เรียกเป็นเครือ ต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่หลายๆบ้าน นิยมปลูกกันเป็นจำนวนมาก เพราะสามารถนำส่วนต่างๆของต้นกล้วย ทั้งหัวปลี ลำต้น ผล ใบ มาทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย คนจึงนิยมปลูกต้นกล้วยกันเป็นจำนวนมากค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณ ท่านจะมีความเชื่อกันว่า การปลูกต้นกล้วยไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยให้การทำงานราบรื่น คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากค่ะ การปลูกต้นกล้วยนะคะ ให้เกิดความเป็นมงคลอย่างสมบูรณ์ ก็เชื่อกันว่าควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน จึงจะดีตามความเชื่อค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อมีต้นไม้มงคลอยู่ในบ้านแล้ว ก็ต้องอยู่ในศีลในธรรม ประพฤติปฏิบัติสำรวมกาย วาจาและใจ คิดดีทำดี พูดดี ขยันการงานในอาชีพ รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ คบหามิตรที่ดี และใช้จ่ายให้พอเพียงแก่ฐานะของตน ก็ย่อมจะนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ต้นไม้มงคลที่ทุกบ้านต้องปลูกเพื่อเสริมโชคลาภ คุณผู้ชมคงได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ